คุณอนุทินบอกไม่กังวลแหละครับได้เปรียบทางการเมืองหลังเฉลิมชัยเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ย้ำว่ารัฐบาล314เสียงใครคิดต่อรองเนี่ยก็ไม่ใช่พวกเดียวกันแหละมาดูกันต่อนะครับกับข่าวคราวของคนที่ราศีจับเหลือเกินในช่วงนี้อาจจะได้เป็นนายกถ้าเกิดไม่โดนเตะตัดขาจากคุณทักษิณเสียก่อนวันนี้อาจจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลกันอยู่ผมกำลังพูดถึงคุณอนุทินชาญวีรกูลและพรรคภูมิใจไทยเพราะว่า นอกจากพลเอกประวิตรแล้วก็มีคุณอนุทินแหละครับที่ การจะไปพูดคุยกับ อีลิทในสังคมรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีเงินมีทองในสังคมนั้น ทำได้และสมานกันด้วยดี นะครับเพราะงั้นคุณทักษิณก็ไม่ใช่จะไม่รู้ว่าอนุทินเป็นศัตรูทางการเมืองที่สำคัญเหมือนกันแล้วก็พรรคเพื่อไทยเองมีแผลจากการตระบัดสัตย์ดังนั้นต้องฟอกขาวก่อนนะครับการฟอกขาวก็ทำได้หลายวิธีปีหน้าคงได้เห็นปรากฏการณ์ฟอกขาวอาจจะเป็นการปรับรัฐบาลใหม่หานายกใหม่แล้วก็ครม.ชุดใหม่ดึงก้าวไกลเข้ามาร่วมถ้าก้าวไกลยอมและตอนนี้ก็กำลังเจรจากันอยู่นะครับถ้ายอมก็คือยอมนะครับเข้าไปอยู่กับเพื่อไทยแล้วก็แบ่งกระทรวงกันให้มันชัดเจน ทีนี้ก็ เตะตัดขา คนที่จะเป็นคู่แข่งทางการเมือง ได้ด้วยคือคุณอนุทินออกพลเอกประวิตรออกไป แล้วทีนี้ ตัวเองก็เป็นนายกเหมือนเดิมนะครับจากพรรคเพื่อไทย ส่วนการฟอกขาวก็ใช้ได้เหมือนกันและสามารถอธิบายได้กับสังคมเพราะว่าตอนนั้นตั้งรัฐบาลเพราะต้องการให้อำนาจสวหมดไปก่อนและตอนนี้ก็จับมือก้าวไกลเหมือนเดิมแล้วเราไม่ได้ตัดบัตรสัตว์แต่มันอยู่หนึ่งในแผนที่ต้องการกำจัดฝ่ายอนุรักษ์นิยมเดิมออกไปแล้วก็เป็นการฟอกขาวในตัวได้ต่อไปก็จะไม่มีการโจมตีกันเรื่องนี้อีกเด็ดขาดนะครับทีนี้คุณอนุทินเนี่ยพอมีแววเป็นว่าที่นายกนะครับจะต้องเผชิญกับ การที่มีประชาธิปัตย์หัวหน้าพรรคคนใหม่แล้วหมายมั่นว่าจะเข้าร่วมรัฐบาลตามข่าวนะ คุณอนุทินเป็นพรรคร่วมเก่าวันนี้ก็พอพรรคร่วมมันเยอะเนี่ยมันก็ต้องแบ่งครม.แบ่งเค้กกันใหม่นะครับทำยังไงล่ะทีนี้คนไปถามนะครับว่า มีความกังวลหรือไม่คุณอนุทินบอกไม่กังวลครับถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยดึงประชาธิปัตย์มาร่วมรัฐบาล ไอ้ส่วนที่ผมเกริ่นเอาไว้เรื่องการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ในวันนี้ยังไม่พูดถึงนะเพราะว่ามันเป็นข่าวที่อยู่ในแวดวงทางการเมืองยังไม่ได้ถูกถามไปในเชิงนั้นนะครับเพราะวันนี้รัฐบาลคุณเศรษฐาเองถึงแม้จะมีแผลก็ยังไม่ได้ถูกเจาะยางแตกนะครับก็ตอบเรื่องนี้กันก่อนบอกว่ากังวลไหมกับประชาธิปัตย์หลังเฉลิมชัยมานั่งหัวหน้าพรรคแล้วก็ คุณเฉลิมชัยก็ได้รับความเชื่อถือเชื่อมั่นจากการดิวทางการเมืองสูงเพราะเป็นคนรับผิดชอบทางคำพูดสำหรับดิวการเมืองนะครับส่วนเรื่องอื่นที่มีการวิจารณ์กันนี่ก็แล้วแต่มุมมองนะ คุณอนุทินบอกไม่กังวลแหละครับได้เปรียบทางการเมือง หลังเฉลิมชัยเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ย้ำว่ารัฐบาล314เสียงใครคิดต่อรองเนี่ยก็ไม่ใช่พวกเดียวกันแหละ12 ธันวาคมที่ทำเนียบรัฐบาลอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกล่าวถึงกรณีพรรคประชาธิปัตย์ภายใต้แกนนำของเฉลิมชัยศรีอ่อน หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่จะสร้างแรงกระเพื่อมให้รัฐบาลหรือไม่เนื่องจากมีงานการมองว่ารัฐบาลเพื่อไทยจะมีอำนาจในการต่อรองกับพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆสูงและก็เอาประชาธิปัตย์เนี่ยไปเสียบแทนนะครับบอกว่าเฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นเพื่อน หากคิดแต่เรื่องการต่อรองนั่นไม่ใช่รัฐบาลแล้วเราอยู่ตรงนี้ก็มี314เสียงแล้วมีความมั่นคงคงไม่มีอะไรไปต่อรองอะไรทำงานได้เต็มที่ดีกว่าต่างคนต่างทำงานผลงานก็จะเกิดกับรัฐบาลหากมีคำว่าต่อรองเข้ามาก็ถือว่าไม่ใช่พวกเดียวกันแล้วนะครับ253เสียงของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกก็รอดมาได้4ปีตลอดรอดฝั่งผ่านวิกฤตมามากมายแต่ก็อยู่ได้เพราะว่ามีเจตนารมณ์เดียวกันคือการทำงานให้บ้านเมืองซึ่งตรงนี้เป็นส่วนสำคัญมากกว่า เมื่อถามว่ากังวลหรือไม่เพื่อไทยจะใช้เกมนี้ในการต่อรองกับพรรคร่วมรัฐบาลคุณอนุทินกล่าวนะครับบอกไม่กังวลเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580